ครับขอถ่ายคลิปบอกกล่าว เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ที่เป็นเจ้าของที่ธรณีแห่งนี้ ลูกหลาน ขออาศัยร่มไม้ชายคาเป็นที่จอดรถจอดลา ให้มีโชคมงคล ให้เป็นที่ร่มเย็นร่มเงา แต่ตอนนี้ที่นี้ก็เป็นที่ธรณีสงฆ์คงต้องใช้เป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ลูกหลานนั้นก็จะมีจิตศรัทธาทำบุญซื้อธรณีสงฆ์ตามกำลังศรัทธาในระดับต่อไปนะครับ ขอจอดน้อมรับบอกกล่าวไว้ณที่นี้ก่อนนะครับ วันนี้วันดีครับ วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ครับ ขอให้เป็นดังโชคดีมีมงคลนะครับ เฮงๆรวยๆเด้อลมเงา ได้จอดที่ดีละเจ้าขาวเอ้ย